สวัสดีค่ะทริปนี้นะคะเราขอเริ่มต้นนะการเดินทางไปเชียงรายนะคะโดยพาคุณพ่อนะคะไปสัมผัสอากาศหนาวๆนะกับสาวๆนะคะวันนี้เราก็แวะนะคะที่พะเยานะคะเป็นจุดหมายแรกนะคะ ที่พะเยาเนี่ยนะคะก็ unseen ของเขาเลยก็คือริมกวานพะเยานะคะก็มีคุณลุงเห็นไหมคะยังพายเรือแบบสมัยก่อนอยู่เลยพาเรานะคะไปไหว้พระกลางแม่น้ำนะคะซึ่งเป็น unseen มากๆเลยเราก็นั่งเรือนะคะให้คุณลุงพายนะคะเราตัวใหญ่มากๆเลยแต่คุณลุงพายเราอะแค่2คนเองนะคะตัวเล็กๆเองนะคะคุณลุงพายเก่งมากๆเลยก็จะดูระดับน้ำนะคะวันนี้คุณลุงบอกว่าลมแรงมากๆเลยยังไม่ได้ลูกค้าเลยนะคะชุดเราเป็นชุดแรกจริงๆนะคะของวันแล้วก็จะหมดวันแล้วด้วยนะคะก็ยังไงถ้าผ่านไปพะเยานะคะแวะไปให้กำลังใจคุณลุงนะคะให้คุณลุงพาไปเที่ยววัดนะกลางแม่น้ำช่วยเหลือชุมชนนะคะที่พะเยานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเดินทางมาถึงแล้วนะนี่บรรยากาศร่มรื่นนะคะแม้จะเป็นกลางแม่น้ำก็จริงนะคะที่นี่นะคะก็จะมีหลวงพ่อนะคะ เป็นพระหินทรายนะคะอายุหลายร้อยปีเหมือนกันนะคะเราก็ได้ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกนะคะไว้เพื่อบอกว่าครั้งหนึ่งนะคะเราเคยนั่งเรือข้ามฟากนะคะเพื่อมาเที่ยวณวัด ติโลกยารามนะคะวัดนี้ก็คือเป็นวัดที่มีพระพุทธรูปอะค่ะกลางแม่น้ำนะคะแล้วเราก็ รู้สึกโอเคนะคะก่อนพระอาทิตย์ตกดินเราก็ได้เดินทางมาเที่ยวเรียบร้อยเนี่ยค่ะคุณลุงตัวเล็กมากๆเลยแต่คุณลุงแข็งแรงมากเลยนะคะอายุ80แล้วแต่ว่าดีใจที่ได้ ดูแลนักท่องเที่ยวนะคะอย่าลืมแวะไปนะพะเยา บ้านเรา